สวัสดีครับช่องยุทธมิตรนานอยากได้ครับผม นี่ก็ทำงานตามปกติเหมือนเดิม นี่ก็เป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายโมง ครับวันนี้ก็งานเราก็มีนี่นะครับ เกียร์ เกียร์แต่งชิ้นงานครับ เพื่อจะเอาไปทำ ประกอบเป็นเก้าอี้ ส่วนนี้ก็จะขึ้นเสาบันไดวน ยกไม่ขึ้นครับเหล็กหนา ใช้รถพวกนี้ประคองครับ นี่ครับชิ้นงาน เกียร์แล้วก็จะเอามาประกอบเป็นแบบนี้ เก้าอี้ ชุดนั่งเดี่ยวชุดนั่งคู่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะใหญ่ ส่งสามทีตีกลับสามที อันนี้ก็โป๊ขัด โป๊งานครับแต่งงาน แต่งชิ้นงานเอาไปทำสี เอาไปขายส่งลูกค้าเงินเดือนมาจ่ายคนงาน ส่วนทางโน้นก็วุ่นวายกับเรื่องแบตเตอรี่ เอาใส่ไปแล้วก็ โสเลกันอยู่นั่นแหละครับ โสกันไปโสกันมา แล้วก็จิ้มไปจิ้มมา เอาไปส่งก็ตีกลับมาอีก นี่ก็โสกันไปโสกันมา ลูกละกี่เท่าไหร่ล่ะลูกเนี่ย
พันแปด
ลูกละพันแปด เทินเท่าไหร่
เทิร์นแล้วพันหก
ท่านแล้วเหลือพันหก
เฮ้ย แจ๋ว วัดได้ ผมว่าเขาหัวผมหัวนั่นแหละ ที่หนึ่งเขา ผมเคยไปเปลี่ยนในโรงงานโอเปเตอร์ ตัวหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวเลยแบบทีเดียวติดเลย ในโรงงานโปรเฟเดอร์นะผมเข้าไปเปลี่ยนก็อายุประมาณนี้เนี่ย โอ้โหสตาร์ทกัน แบตทับหมด
ใจไปแล้วนะพี่ครับเนี่ย
ใจมันหมุนไม่รอดเครื่องผมหมุนจัด
ใจมันอืดหรือเปล่าพี่อย่างนั้นอ่ะ
มีวนๆอยู่ ชาร์จนะแต่ว่าน้อย
เหรอแสดงว่ามันมันจะเริ่มเสียเลยไดชาร์จเนี่ย
ในอ่าไดสตาร์ทไม่ค่อยดี ชาร์จแต่ว่าปกติมันควรจะได้สักประมาณยี่สิบเจ็ดกว่าๆนี่มันเหลือแค่ยี่สิบหกจุดเก้าอะไรแบบ
อันนี้เป็นเป็นไดอะไรไดไดชาร์จ
ชาร์จเลยชาร์จ ก็ได้ชาร์จไง
ไดชาร์จ
ชาร์จ
ไม่ต้องมาทำอะไรแล้วล่ะเขาไม่ทำอะไรแล้วแค่เอามาเปลี่ยนแบตเตอรี่เขาก็จะอ้วกแตกแล้ว
ปกติเนี่ยมันจะไม่เกินสิบสามสิบใช่ป่ะ แล้วก็จะไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกจุดหกของพี่เนี่ยถามว่ามันยังยังชาร์จไหมก็ชาร์จแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลประมาณสิบ
แค่เอามาเปลี่ยน ให้ก็ถมเถไปแล้ว แล้วซ่อมได้จงได้ชาร์จอีกตาย ตายยังเฉียด ตู้เชื่อมพวกนี้พังแล้วทิ้งเลยครับ ไม่มีการซ่อม บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่นี่แหละครับ โอเคครับทำงานต่อกันครับ สวัสดีครับ